มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้น้องบีจะแกงหน่อไม้ว่าซั่นนี่โอ้ยตกกระไดนี่ อันนี้น้องบีได้เห็ดเข็ม ได้เห็ดเข็มมาถุงหนึ่งพี่น้อง เห็ดเข็มแล้วก็จะมีหน่อไม้หน่อไม้แม่เราต้มไว้ให้แล้วเด้ แม่เราต้มใส่ไว้ให้น้องบีแล้วเรียบร้อยหน่อไม้อยู่หน้าเฮาเป็นแหนงมันเอามาทุบๆอันนี้ก็จะเป็นผักขาหรือชะอมแล้วก็ใบแมงลักผักอีตูพี่น้องบ่ทันได้ล้างเด้อผักเด้อนี่น้องบีเพิ่งได้มา อันนี้ก็จะเป็นข้าวเบียร์ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์พี่น้องน้องบีแช่น้ำไว้เดี๋ยวสิตำตำข้าวเบียร์เห็นปะเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นน้ำยานางที่เฮาคั่นไว้แล้วเรียบร้อยนี่นะมาเบิ่งเมนูมื้อนี้เฮาก็จะแกงหน่อไม้พี่น้องน้องบีสิแกงหน่อไม้กินเที่ยงนี่ไปเดี๋ยวขอลงมือไปตำเลยอันนี้ก็จะเป็นใส่ใส่พริกสองเม็ดพอมันสิเผ็ดข้าวเบียร์เอาลงไปเลยเราตำข้าวเบียร์เบียร์เบียร์ระวังกระเด็นกับพ่อเด้อรอบนี้เพราะว่ามันมีน้ำในข้าวเบียร์มันสิกระเด็นมักข้นๆเด้อพี่น้องโอ้ยเหี่ยในเฮาก็ตำให้มันแหลกๆจักหน่อยเห็นบ่ก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องใส่ข้าวเบียร์น้องบีมักแบบเหนียวๆอ่ะอืมนี่เสร็จแล้วไปนี่ก็สิเอาข้าวเบียร์ที่เราใส่นี่ลงไปเลยแล้วก็น้ำยานางพี่น้องน้ำยานางคันมันหลายก็ตวงเอาซะก่อนเด้อน้องบียามันหลายโพดก็สิใส่บ่หมดดอกเฮายังค่อยหยอดลงไปคนจักหน่อยให้ข้าวเบียร์มันแตกให้ไปข้างไฟ ถ้ามันน้ำถ้าน้ำยานางมันหน่อยเราก็แห้งค่อยเติมที่หลังไหม ให้ข้าวเบียร์มันละลายออกก่อน มันสีสัน อืม บีให้ข้าวเบียร์มันแตกก่อน ขั้นตอนนี้น้องบีว่าพอปิดฝาเด้อพี่น้อง เพราะว่าสิได้คนข้าวเบียร์ให้มันแตกก่อนเดี๋ยวมันสิติดก้นหม้อ เดี๋ยวให้ข้าวเบียร์มันละลายก่อน เราก็แห้งไปปรุงรสเนาะ น้องบีก็สิขอเด็ดผัก หม้อผักห้าบาทพี่น้องพุ่นน่ะ กำบักใหญ่หนึ่งขอแปลงใส่ ใส่ได้สามเทียพุ่นเด้อนี่เพราะว่าเราจะบ่ค่อยใส่หลายปานใดดอกผักอีตู่ บ่ทันได้ล้างเด้อน้องบีจะไปล้างใหม่ สิเด็ดผักไว้ซะก่อน ใส่เพื่อให้มันหอมมีซื่อดอกพี่น้อง ผักนี่เราต้องล้างซะก่อนเวลาเขาเจ้าวางขาย ส่วนมากมันจะวางวางตามมีตามเกิดจังซี้เนาะโอ้ยมันเหี่ย ถ้าเกิดผ่านทางผ่านหยังรถผ่านขี้ฝุ่นขี้ฝอย เราก็ล้างซะก่อน อันนี้ก็จะเป็น ผักขา นี่น้องบีสิตัดจั่งซี้ออกนี่ ผักขามันได้มาบ่หลายพี่น้อง น้องบีสิตัดให้มันกินง่ายๆ ใส่แค่เพิ่มความหอมมีซื่อดอก ผักขานี่เนาะ เดี๋ยวสิตักออกไปให้ แม่อีก เราว่าบ่ต้องตักออกไปเด้อแต่น้องบีก็สิเอาไปคือเก่า ข้ามึงพอวังหันน้องบีก็ไปซื้อ ไอ้ตอนแรกว่าจะซื้อกลูโคสหมอหมอเพิ่นเลยว่าเอาเป็นเกลือแร่ เป็นเกลือแร่มันจะ มีกลูโคสคือกันนะสั่นก็เลยเอาแต่กับเพิ่นก็แนะนำให้กินเรดี้พี่น้อง เรดี้ไหม ขวดขวดน้ำแดงๆเพิ่นว่ามันจะช่วยได้ อู้เห็นบ่มันติดก้นหม้อ เดี๋ยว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  นี่มึงขนาดเผลอแป๊บเดียวติดก้นหม้อเลยเห็นบ่พี่น้องนี่แหละน้องบีถึงบ่บ่ได้ปิดฝาหม้อเพราะว่าน้องบีต้องคน แค่เด็ดผักแป๊บเดียว นี่ ข้าวเบียร์ เพราะว่าข้าวเบียร์มันบ่ได้สุกเด้มันเลยติดก้นหม้อ อืม บ่ทันได้ล้างฮอดผัก เดี๋ยวมึงสีสันเป็นตะกินบ่พี่น้องมึงมึงหนา น้ำมึงน้ำ ชึบ ขั้นตอนนี้น้องบีสิขอปรุงรสเลยเด้อเพราะว่าเวลาเราใส่เครื่องลงเราบ่ได้คนยาก อันนี้ก็จะเป็น ผงนัวตามความมักเด้อพี่น้องเด้อ ผงนัวผงนัว ส่วนมากน้องบีใส่แค่สองอย่าง อันนี้เป็นโอ้โอ้เฮียเฮียเฮีย เป็นน้ำปลาร้าปลาแดก ซีมือสักก่อนได้อคันเราใส่ไปจักสองทัพพี หอมบ่หอมน้ำปลาแดกบ่พี่น้อง แล้วก็จะชิม อืม บ่ได้นัวปานใดเดี๋ยวให้เติมใหม่ ให้เครื่องมันลงครบก่อน ก็สิเอาหน่อไม้ลงไปเลย หน่อไม้ที่เราต้มไว้ แม่เราต้มเด้อบ่แม่นน้องหมีต้มเด้ แม่เราต้มไว้ให้ ก็เลยว่าเอามีแนวกินไปเอาไปไว้แกงกินเที่ยงก็ได้เอาว่าซั่น ไปซื้อของให้พ่อมาก็เลยเอามาแกง กะยังบ่ได้ไข้หรอกพี่น้องเพิ่งเพิ่งจะเมื่อยๆอาการพ่อเนาะ ก็เมื่อยๆอยู่ แล้วก็สิเอาเห็ดลงไป ให้เห็ดกับหน่อไม้มันสุกไปพร้อมกัน ก็สิเต็มหม้อพอดีแล้วพี่น้อง น้องบีมักมักเด้อเห็ดนี่เด้อยายยายมักหมก น้องบีเป็นมักกินแกง กับอีกอันนึงกินใส่ต้มมาม่ามาม่าเกาหลีไหม แซ่บๆเด้อซองละสิบบาทมาม่าไก่เกาหลีไหมพี่น้อง ซองน้ำดำสิบบาทนะ แซ่บ ว้าย เต็มหม้อเลย น้องบีบ่ได้เก็บแต่ลูกโดดเขามาแต่หน้าพุ่นน่ะ มันข้าวเบียร์ที่เฮาใส่ไปพี่น้องก็จะเหนียวข้นๆมีแนวกินเที่ยงไปพี่น้องมากินนำกันเด้อ ให้เห็ดมันสุกก่อน น้องบีแห้งสิเอาผักลง แล้วจะซิมเบิ่งรสชาติอีกทีหนึ่ง ว่ามันนัวไปคันบ่นัวก็แห้งเติม บ่คนแห้งได้อย่างยามมันเฟียดออกเสียดาย ว้ายพี่น้องพุ่นน่ะ หอมๆเลย เดี๋ยวขอไปล้างผักก่อน ซิมก่อนเด้อบานเมืองหมอกำลังเดือด อืม อืม แซ่บ บ่ได้ตัวเด้อ คันว่าแซ่บก็ว่าแซ่บเด้อน้องบีคันว่าบ่แซ่บก็บ่แซ่บเด้นี่ เราใส่ผักลงไปเลย ผักขาชะอมบ้า เต็มหม้อ ปฏิโทคือสิหมดละบาด ว้าพี่น้องเอ้ยเป็นตากินบ่ เป็นตาแซ่บบ่ หึคือว่าจังไดคอมเมนต์บอกน้องบีหน่อยเด้อ พี่น้องท่านใดบ่ทันมีกับข้าวมาเอาเด้อมาเอาเด้อ ผู้ละถ้วยสองถ้วยพี่น้องพู้นน่ะ โอ้ย หอม หอมผักขาหลายบ้านจามเลยเด้อนี่เด้อ อืม คงโดงเข่งเด้งไปเด้อบ้านนี้ ว้าแกงหน่อไม้แหมพู้นน่ะ มามาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำเด้อคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาถ้าเจ้าถามหาละบ้านได้แกงหน่อไม้ปะน้องบีสิตักกับข้าวออกไปให้แม่แล้วก็เอาไว้ให้ตากับยายกินเนาะแล้วกินเที่ยงเฮากะ ได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวขอซ้อนฟองอากาศออกซะก่อน สุกเรียบร้อยเดี๋ยวฝาหม้อมาปิดไว้ น้องบีสิตักออกไปให้แม่ ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมามาเสบสดแกงหน่อไม้แซ่บๆนำกันปิดแก๊สกันนะ ไปไปก่อนกลับสวัสดีจ้าพี่น้อง